ตอนนี้เราอยู่อีเกียบางนาฮะ จริงๆแล้วเนี่ยวันเนี้ยเราจะมา
อืม
เพื่อแนะนำโรงแรมที่เราจะพัก เรามีถ่ายงานพอดี
อืม
แล้วก็เลือกใช้สถานที่โรงแรมนี้เป็นโลเคชั่นในการถ่ายทำ เราถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เรามาเดินหาอะไรกินที่อีเกียบางนาครับ
แวะมากินข้าว
ซึ่งตรงนี้แหละก็อยู่ใกล้กับโรงแรมที่เรากำลังจะพูดถึงด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนเนี้ยเราเดินทางกลับไปที่โรงแรม คาดว่าน่าจะทันตอนนี้
สี่โมงครึ่ง
คาดว่าน่าจะทันนี่ความหมายคือทันมันก่อนมันมืด <laughs> เออ มันไม่ไกลมากประมาณสิบโลนิดๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูครับโรงแรมที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้มันน่าสนใจยังไงบ้าง ต้องบอกว่าแหมโลเคชั่นเขาน่าสนใจมากๆครับ ไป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 เอาละครับ ตอนนี้เราออกมาจากลานจอดรถจากอีเกียแล้ว ตอนนี้ห้าโมง ห้าโมงนิดๆ รถติด จริงๆแล้วมันไม่ไกลเท่าไหร่ เรากำลังจะไป iChapter สุวรรณโฮเทล เรากำลังจะไป iChapter Hotel สุวรรณภูมิ เอาใหม่ เรากำลังจะไป iChapter
ชัปเตอร์สุวรรณภูมิ
Hotel สุวรรณภูมิ
เอาเหรอ hotel ได้เหรอ
เรากำลังจะไป iChapter Hotel สุวรรณภูมิตอนนี้กำลังจะกลับรถนะฮะ
hotel สุวรรณภูมิ
ก็หวังว่าจะไปก่อนที่มันจะมืดเผื่อจะได้เห็นโลเคชั่นโลเคชั่นอะไรบ้าง อ่า วันนี้ฮะเรามาถ่ายงาน เราก็เลือกใช้สถานที่ของ iChapter เพราะว่าเขามีมุมต่างๆมากมายเลยนะฮะ โดยงานของเราก็เป็นแบบงานสัมภาษณ์ เลือกมุมโลเคชั่นได้เยอะมาก แล้วที่สำคัญมันฟลุกมากๆเลย คิวที่ถ่ายเนี่ย พรุ่งนี้เราต้องเดินทางไปพัทยา ไปถ่ายงานต่อที่พัทยา โอ้โห จัดคิวแบบ
ถ่ายชุดว่ายน้ำอยู่ใช่ไหม
ไม่ใช่ ถ่ายงานสัมมนา นะฮะ โอ้ยโดนปาดแม่ง
ไฟแดงด้วยหืมอยากมีรอย
อืม
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ออกไปปุ๊บก็ไม่ มันพ้นรถติดแล้วเนาะ ออกเส้นนอกได้เลย ยาวๆ สุวรรณภูมิไปเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรารีบไปนะฮะ หวังว่าจะไปถึงก่อนแสงหมด มี เฮ้ย ที่นี่มีชุดว่ายน้ำ ที่นี่มีชุดว่ายน้ำด้วยนะ เออ
เรามีแล้วสระว่ายน้ำมีไหม
ไม่ใช่ <laughs> ไม่มี <laughs> ที่นี่มีสระว่ายน้ำด้วย เออ ไม่ได้เล่นมุกนะ เมื่อกี้งงหลอน ก็เดี๋ยวไปดีกว่า iChapter Hotel สุวรรณภูมิ จุดสังเกตง่ายๆ จะมีปั๊มอะไรนะ เชลหรือเอสโซเนี่ยแหละ
ปั๊มเชล
มันติดกันเลยอะเชลกับเอสโซอะ เลยบางจากมา
นี่จะถึงทางเข้าแล้ว
อาจจะข้าม
อุ้ยชาบูเยอะมากเลยอ่ะ
มหาใกล้มหาลัยก็อย่างนี้แหละ
ชอบ
ก็จะมีร้านแบบชาบูหมูปิ้ง เอ้ยหมูกระทะ ต้มหม้อไฟอ่ะเออจิ้มจุ่ม
จุ่มจุ่ม จุ่มจิ้ม
จุ่มจิ้มจิ้มจุ่ม เออ อะไรก็แล้วแต่
จุ่มจิ้ม
นี่เราถึงทางเข้าแล้ว อ่ะ
ก็เป็นป้ายสปอนเซอร์
เหมือนห้างเลยนะ
เออ
เหมือนอารมณ์แบบห้าง outdoor อะไรอย่างเงี้ยนะ นี่เราเข้ามาแล้วนะ ทางขวาเราอาจจะยังไม่เห็นแต่เราวนมาอีกทีอุ้ยเห็นพระอาทิตย์ด้วย
อุ้ยพระอาทิตย์ตกอุ้ย
สุดยอด จริงๆต้องจอดรถด้านหน้านะครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้มีสัมภาระอะไรนะ นี่เราพาวนมาด้านด้านข้างนะครับ เขาก็จะมีลานจอดสำหรับ คนพักรายเดือนของ ดี เอ็ม พี อ่ะ เออ ก็จะลงไปจอดใต้ตึกได้ แล้วก็ตรงนี้คือ iChapter นะข้างหน้าที่มีหลังคา นี่นี่คือ iChapter ต่อไป เป็น Atrium ครับ ตรงนี้แหละ มีสระว่ายน้ำใช้บริการร่วมกันได้นะครับ ก็ลองสอบถามรายละเอียดกับพนักงานได้นะครับ ว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรยังไงหรือเปล่านะฮะ อันนี้คือหลังสุด โซนสุดท้ายเนี่ยจะเป็น Atrium ก็จะเป็น เหมาะกับนักธุรกิจหน่อยอ่ะ เออโรงแรมจะระดับ ห้า ดาวอ่ะหรูๆหน่อย อันนี้พี่เอครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เจ้าของโรงแรมใจดีมาก ผมคุยกับพี่เมย์เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยขอบคุณมากเลยครับ
ได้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 
นี่คือสระว่ายน้ำของ
สระว่ายน้ำ
อันนี้เป็นส่วนของ Atrium นะครับ นี่อันนี้คือ Atrium ครับ เจ้าของก็ใจดีมาก เขาดูรายละเอียดเองหมดเลยนะ เออ ผมไป
ก็เป็นกัน
ผมมานี่แหละทีนี้ว่าพรุ่งนี้ผมไปถ่ายงานพัทยาต่อพอดีเลย
อ๋อดีเลย
จองห้องไว้เรียบร้อย
เยี่ยมเลยเยี่ยม
ขอบคุณมากครับ ตอนนี้เรากำลังจะออกไปลานจอดรถด้านหน้า คือมันจะเป็นรูปตัวยูครับ วน วนออกได้เลยอ่ะเราวนมาด้านหน้านะฮะ ก็เลือกที่จอดได้เลยครับ ถ้าใครของเยอะก็เอาของไปโหลดตรงหน้าทางเข้าก่อนนะ ตรงนี้คือ The Empress นะ มีน้ำตกด้านหน้าฮะ ก็เดินทะลุไปประมาณ
โอ้ยหิวเลย
สองสองตึกทำไมอะ
น้ำตก
น้ำตกทำไมอะ
เดี๋ยวน้ำตกไง
อืม แล้วก็ตรงนี้เป็นสวน ไปโค้ก
ไอโค้ก
ก็ co-working space ครับ เอาไว้ทำงาน
ให้คนข้างนอกมาใช้บริการได้
ใช้บริการได้ แล้วก็จะมีด้านข้างเนี่ย ก็จะเป็นห้องประชุมนะสองข้าง
สามารถเช่าประชุมได้
เช่าได้เช่าได้ หรือว่าใครจะทำแบบ footage stock อะไรอย่างเงี้ย ขายวิดีโอคลิปก็มาเช่าได้ นี่ iChapter ครับ
โบลิ่งไหมเนี่ย
เนี่ย location เขาเป็นไง
ไปดูโต๊ะปิงปองไหม
อ่ะมีต้นกองด้วย
อันนี้มีไม้ปิงปองไหมมีค่ะ ไอ้มีไม้ปิงปอง
ไปเอาเด็ก มีอาหารด้วยนะ อาหารปิดกี่โมงอะครับ
ห้าโมงเย็นค่ะ
ว้าปิดแล้ว
แล้วเช้าอะค่ะ
นี่ให้ดู location ใครสนใจก็มาเช่ากันได้ <laughs> ลงงานโดนน่ะ โอ้โห ไม่ใช่เทนนิส เร็วๆโอ้โหลีลา เดี๋ยวรอให้ดูดูว่า
อะไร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 
ฮะ อะไร ดู โอ้เฮ้ยยังยัง เฮ้ยโอ้โห เป็นไง
โต้ก่อนดิ แก้มือได้ปะ
เล่นยังไงอ่ะ ถ้าแพ้อ่ะ
สิบสองป่ะสิบสองแต้ม
ถ้าแพ้เดินขึ้นบันได นะ สิบสองแต้ม แพ้เดินขึ้นบันไดสามชั้นเอง
เสิร์ฟไม่ถูกนะ
มา สี่สิบเอ็ด
Game over.
ไปไปเรารีบขึ้นดีกว่า ชั้นสามฮะ
พี่รู้อะไรปะ
ทำไมอ่ะ
พี่กี้ต้องขึ้นบันไดจ้ะ
ทำไมอ่ะก็มีลิฟต์ขึ้นบันไดทำไมอ่ะ
พี่กี้แพ้
ถ้าแพ้เดินขึ้นบันได
สบายใจ
อืม เอาไม่ปิดเหรอ ไปนี่ ระหว่างเดินขึ้น นะฮะที่นี่ก็จะมีคอนเซปต์ทั้งหมดแปดชั้นนะยกเว้นล็อบบี้ฮะ เป็นแบบชั้นที่เป็นคอนเซปต์ตุ๊กๆ <coughs> มวยไทยอะไรอย่างนี้ นี่คือชั้นตุ๊กๆครับเป็นชั้นสอง นี่ชั้นหนึ่ง อ่า อ่าของเราสามหนึ่งหนึ่งนะ
มาเร็วจัง
สองชั้นเอง
ยังไม่ทันเปิดแอร์
<laughs> ก็ สองสามเอง มันชั้นสามเองโชคดีนะเราไม่ได้ชั้นแปด
ยังไม่ทันเปิดแอร์เลย
เนี่ยอ่ะ
น่าจะขอเขาชั้นแปด
<laughs> นี่คือห้องครับ ก็อันนี้คร่าวๆนะของ iChapter นี่นี่มวยไทยมวยไทยแง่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  อ่ะโอ้ห้องกว้างมากเลย บอกเลยที่เราพักวันนี้หกร้อยเก้าสิบเองอะ แต่นี่ไม่รวมค่าเช่าสถานที่นะใครสนใจก็ลองสอบถามกับเจ้าของดูเจ้าของใจดีมากครับ
เขามีทั้งห้องจัดเลี้ยงห้องประชุมห้องประชุมใหญ่ห้องประชุมเล็ก
อืม เออ
แล้วก็อาหารก็มี Delivery ด้วยนะ
คือจริงๆใครที่สนใจแบบกำลังหา location นะ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์สั้น หรือว่าจะเป็น เอ็ม วี งานสัมมนาจัดเลี้ยง หรือต้องการอ่าต้องการอาจจะแบบถ่ายสัมภาษณ์แต่ไม่มี
รายการ
location ก็มาเช่าที่นี่ได้นะครับรายละเอียดเนี่ยโซนมีเยอะมากเลยมีฟิตเนสด้วยนะเออเราไม่ได้พาไปดูฟิตเนสเลยจริงๆมีฟิตเนสด้วย
ฟิตเนสโอ้ไม่ได้
นะครับทั้งด้านหน้าอย่าลืมครับฝากไว้ด้วยคือเจ้าของน่ารักจริงๆใจดีมากๆนะฮะกับ
ค่ะ อืม เป็นกันเองอ่ะ
iChapter Hotel สุวรรณภูมิครับก็ใครที่มีธุระแถวนี้หรือว่าอยู่ใกล้ๆนี้มาใช้บริการกันได้ครับ
ห้องตอนกลางคืน
ไม่หาตังค์
โอ้ย โอ้ยตกใจเลย อืมโหคือคืนอ่ะเนาะนึกว่าตอนกลางคืนจะเงียบ
โอ้ยมีขนมด้วย
อ๋อนี่ไงเซเว่น
จ่ายตังค์ใช่ไหม
เซเว่นมินิ
มีของเวฟ นู่นฟิตเนสอยู่นู่นน่ะที่เราไม่ได้ไปดู
ฟิตเนสอยู่ตรงนี้ ออกมาก็เจอนี่เลยค่ะหมูจุ่ม ของกินเพียบจ้า ไม่ต้องกลัวหิวเลย
อาหารของโรงแรมมาหมด ห้าโมง ก็หลังห้าโมงก็มีร้านพวกนี้เต็มเลย